นี่พ่อหลอด
เอาคุยกับฟิล์มไปเลยว่า
พ่อหลอดเอิ้นเปียกมาหยังน้อบาดนี้
แต่ว่า พี่โรดตายปุ๊บเขาก็เจ็บเลย เจ็บแล้วเขาก็
อ๋อ
ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆแม่น
นี่ติผู้สิรับบทกุมารมื้อนี้ โอ้
มันมีจักฉากคือพ่อ
ขวัญชยางกูลเดล่ะ
มันมีฉากใดแหน่
ขวัญ
มา
มันบ่สำบาย
มันบ่มีฉากไหนดอกมันก็มีฉากเปิดโตนบ่
ฉากสาม ว่า
มันนี่บ่ฮอดได้ก็บ่ฮอดเพราะว่าเขามีศิลปินรับเชิญ เขามีดอกอยู่แล้ว
มื้อนี้ดอกอ้อ
เออบ่ฮอดบ่ฮอดแต่ว่าได้เกิดอยู่แต่ว่า
อาจจะบ่ได้กินขนม
อาจจะบ่ได้กินขนม แต่ว่าเขาเอากันไว้คือเก่าเขาก็เฮ็ดงานไว้คือเก่า
ฉากสามฉาก ฉากใดแน่วะ ผมก็ลืมเด้มันสิมี
ฉากแรกกล่าวน้ำ
ครับ
ฉากที่สองก็มันออกมาตายเด้เขาบ่ไล่ฉากเด้
อ๋อฉาก
ฉากที่สองออกมาเขาก็มากินยา
แรก มันมีฉาก แนะนำตัวแล้วก็ออกมาตายเลย
แม่นตำนั้น ฉากไม้น้ำตัว
ครบเวลาไป ครบปิดเลย
อันนั้นเนี่ย มึงลูกเจอ
เบอร์
ใช่ บ่ขออีกคอนเทนต์หนึ่งได้บ่
มาไล่วันไล่
ใช่ไหมอาจู
ฝากมาให้พระเอก
คอนเทนต์หนึ่งไหม
มันฝากมาให้บักคุณแผนไหม
นี่ไหม วันนี้เปียกรับบท
เป็นยัง
กุมาร
อย่าว่า
เออก็นี่ไงคอนเทนต์นี่ไง พ่อหลอดเรียกเปียกมาพบด่วนเรื่องอะไร
เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนบทกันพ่อหลอดจะเป็นกุมาร ตัวเองมาเป็นโฆษก
บ่เลย
นี่แหละยังมันมีบี
จักนาทีก็ได้เดี๋ยวอั่นจูบ่ทันได้ด่าสร้างรายได้เอาจัก จักหน่อยนาทีก็ได้
บ่ได้ด่ามามันด่าตอบเด้อ
ให้มันได้
คันมันบ่ได้ผิด
นั่น ผู้ใด
ได้ใจคือหยังนี่
ผู้ใด
อันนั้น
อันไหนลูกเจ้าแล้วบ่
ออกมาจากแรกกาวน้ำกาวน้ำน้ำเขาเขาบอกได้ไป
มันเก่งคือหยังนี่เด้อ
เอาเขาบอกเขาเด้อ
มันบ่ยอมเด้อคันมันบ่ผิด
เขาบอกมันวางแน่ๆเขาบอก
มันมีต้นน้ำเว้าอะไรเขาก็เว้าซื่อซื่อครับ
เออ
พิตราช สุนันเอียงนาราชเอียง
พุทธราชสุวรรณราชอิหยัง
จะรอเรือ
เออ
อุจจาระรา
อุจราช
ทุกเมื่อเขาจะดึงเขาดอก
ฮะ บทขวัญไง
ครับ
ขวัญ ขวัญบ่มีเสียงหมอจังได๋
มัน เป็นไข่
โอ้
บ่ได้งอแงแบบนี้เลยบ่ได้ว่า
แต่ว่าบอกพี่มันจ้ะ พี่มึงท่องมาทุกคนเลยว่ะ ท่องทับไปหมดทุกคนเลยเดี๋ยวนี้
ลูกสาวข่อยบ่มีแห้งปากหยังก็บ่ออก เลี้ยงแม่ก็บ่ได้
อันนี้ล่ะนี่แหละหมอลำมันเป็นจังซี่แหละหมอลำนี่ ถ้าอยู่ในรวมนำกันเนี่ย คล้องไว้มันได้เบิดทุกคนเลยผู้ใด
ทุกคนต้องพร้อม
มันต้องพร้อมผู้ใด แหบโอ้ผู้นี้บ่ไหว
ถือเลขได้เด้อน้อง
ผู้นี้สามารถขึ้นผู้นี้มาไหวผู้นี้สามารถขึ้น
เลขรถพี่เด
เป็นโอกาสเขาพร้อม
แม่นน่ะพี่ฝันว่ารถมันหมุนอาญะเลยเด้
คือเปียกนี่ล่ะได้โอกาสบ่ ก่อนลำได้ไปก่อนลำ
ก่อนลำบ่ทันได้ส่งเพิ่นว่าให้ส่งอยู่ครับสองก่อน
อาจูเหลือเวลาอยู่ กินข้าวอีก40นาทีก็ทัน
อยู่น้ำไผ ก่อนลำอยู่น้ำไผคือ ไปเขียนน้ำเขาก็ได้ดอก เขียนน้ำเขาน้ำหมูสู้เขาไอ้หน้าเขาหน้าเขายูโร
เดี๋ยวผมส่งให้ครูเพิ่นครับ
เออ
เพิ่นว่าสองก่อน แต่ว่าลำนี่
เขารอแค่แหละก่อนลำก็ดี
บ่ต้องลำออกไปซื่อๆ
เออ ก่อนลำเขารอแค่แหละ มันบ่มีบทอิหยังหลายเด้ ช่วงเขาขึ้นไปคือไปพร้อมเขาแล้วก็ พ่อประกาศชื่อปุ๊บไปย่างลงไปของเขา เขาไปไหนปุ๊บไปไหนไปด้วยแหมไปไหนไปด้วยแหม
แต่ที่ยากได้ตอนตายเลยแม่นบ่
ตอนตายก็บ่ยากตอนตายก็บ่ยาก เออนั่นกันเลยคือซุมใหม่นี่ ยูโร ยูโรปุ๊บนี่ ยูโรลำจบยูโรลำมันบ่
ครับ
เออยูโรลำยูโรลำจบปุ๊บยูโรตายปุ๊บ เขาก็ จังคอยตายน้ำยูโรก็ได้ สักพักหนึ่งเราตายน้ำยูโรก็ได้เขามีก่อนลำบ่มีนี่หว่า คือมีอยู่บ่ก่อนลำลา ลำไต
รับตายมีทุกคน
มีทุกคนเลยบ่
เขาลำเบิดทุกคนอยู่ครับแต่ว่าครูเพิ่นคือว่าอั่น
ให้เขารวบเอา ให้เขารวบให้ผู้ใดผู้หนึ่งรวบ
ผมบ่ลำก็ได้เพราะว่ามันบ่ทันได้ซ้อมบ่ทันได้อันนี้
เออ ผมว่าในซ้อมตัวให้เขารวบเอา คือว่า คันฟิล์มได้ก็ให้ฟิล์มรวบคือบอก บางหน้าได้ก็ให้บางหน้ารวบเลย
ลงทีเดียว
มาหน้าได้ก็ให้มาหน้ารวบมาเลย
ครับผม
นั่นแหละพ่อถึงบอกว่า ปล่อยฟิล์มมาให้ล้ำให้ได้หมดทุกก่อน คือสามารถ ดึงเอาได้หมดโตคือกัน ก่อนล้ำทุกคนนี่ตัวทองไว้ให้หมดเลย ทองไว้ให้ได้หมดเลย
ท่องไว้โลดลูก
ทองไว้เลย
ก็
โอกาสมาแล้วเปียก
ซ้อมตั้งแต่คราวอยู่โดมพู้นล่ะครับ
เยี่ยม
ทองมาตั้งแต่ก่อน
บ่ได้
เราต้องเฮ็ดการบ้านไว้เผื่อไว้เลย
ตั้งคนแรกเลย ทองมาตั้งแต่คนแรกเลย คนแรกคนสองคนสามคนสี่ทองไว้เลย ผู้ใดขาด นั่นนะหากเกิดมานะแหบมานะเบิดไม่มีเสียง
มันก็อาจเป็นไปได้
มันเป็นไปได้
เพราะฤดูเนี้ยมันเป็นหนาว
เออ
หนาวเราบ่สบายผู้ใดก็บ่สามารถ
แล้วก็อีกอย่างคิวเรามันถึงมิถุนายนนะ วันต่อวันวันต่อวันนะ
เจ้าถ่ายคลิปให้อิหยังเจ้าคือหันหน้าไปทางรถพู้น คือบ่หันใส่เจ้าของเบิ่งเขามาตั้งนี่
มันจากหน้าที่แล้ว
10
อ๋อสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงสำเนียงก่อนครับผมเอาไว้
เออ
คลิปหน้า
อะ
ต้องรอดคน OFFICIAL ครับผมข้าจะบอกกับลูกอยู่ครับผมเอามาพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ว่าสิว่าเนาะ ตามนั้นล่ะ ไม่ห้าม ปล่อย
ท่องไว้เลย ฟิล์มคือกันฟิล์มกับทองไว้ทอง
เป็นนี่อย่างวะ
เงินชาวบ้านนั่นนี่ขออะไรกันแล้ว
ตั้งแต่ คนแรกฮอดคนสุดท้าย โตคือกันทองคนแรกฮอดคนสุดท้าย ผู้ใดขาดบัดนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาเชื่อ จากมือหนึ่งบ่ทันได้มั่นใจได้ว่ายูโรสิไปฮอดยูโรก็ได้ เออ เพราะว่า แกออกแกยังอ่อนนะนายยังอ่อน ภูมิต้านทานแกอาจจะบ่ทันได้ถึงในนะ
ผู้ใดครับ
ยูโร
อ๋อยังนั่นเดียว
จังมือใดมันสิ
ผมครับสวัสดีครับ อัน
เอาอีกก็ได้เด้ไอ้เอาอีกก็ได้เด้
มีพี่เปียว
<laughs>
พี่เปียวพี่จังฟิล์มแล้วก็พี่แล้วก็เป่า มีเหลืออยู่สี่คนครับรถตู้คันนั้น
เอกน้ำมูล
เพราะว่าชูใจล้า
เอกแล้วแต่ ผู้ใจล่าติ
ครับ
อ๋อ
คือสิว่าได้ได้
ชูใจล้า
แต่ว่าคน
อ่ามีสี่ครับมีเปาชินจังฟิล์มแล้วก็เปียวครับสี่คนรถตู้คันนั้น ขอบคุณครับ ขอให้ได้กลับมาหลายกว่าเก่าเด้อครับคืนนี้ ให้คืนจัก2-3 แสนไปเลยครับ
พ่อหลอดได้ไปว่า
เอา
เอาอีกก็ได้
เขาถ่ายคลิปให้
เอาผู้ใดซื้อหลอดในวงเขามันมีอยู่ติ
อะไรก็พอ
โอเคนะครับขอบคุณพ่อเอกขอบคุณแม่หน่อยขอบคุณน้องอุ๋งอิงนะครับ
นี่ของฟรี คุณพระเอกขอบคุณแม่หน่อยครับขอบคุณน้อง
พระเอก หนูกับท่านใดดี
เอาคือได้หลายคนหมู่
เอาสี่คนรถตู้คันนั้นนั่น
อ๋อเฮียนนั่นว่าในไปแล้วแล้วก็
แมนพ่อก็มาเลย
หลักลานห้าวก็ล้ำลงไปเดี๋ยวพ่อจะบอกไปเรื่อยๆเพราะว่าพ่อไม่ได้นอนพ่ออยู่น้ำตะโกน
ว่าใน ดี
แอดดี้ได้ไปซานนา ได้ไปน้ำมูไป200นั่น เออได้ละสิเอายังอีกปะนี่ เอาบ่นี่
ก่อนล้ำเลยก่อนล้ำโอ้ย
ก้อยฟาน
เพื่อชวนบอกเพื่อชวนบอก
<laughs>
เขียนหน่อยหมดเลย
เพื่อชวน
พ่อมีต้นฉบับต้นฉบับอยู่น้ำพ่อต้นฉบับอยู่น้ำพ่อพ่อไล่ให้หมดแล้ว
โอ้ยกันนี่แหม่ก็สุดยอดจำปาที่ต้นละแม่นี่แม่ศิลปินผู้ไทยแหม่
โอ้ย มันก็ใช้เวลาอยู
สิล่มสิตายก็อ่ยู่นี่ตัวเขาเล่นคักอีหลี อีหลีเด้จำปาที่ต้นนี่ศิลปินผู้ไทยนี่เขาเล่นขาดเล่นคักอีหลีเออ แต่ของเขามันแบบคนละเวอร์ชันไงของเขามันเน้นเต้ยเราน่ะเน้นสนุกมันคนละแบบแหมคนละสไตล์ โอ้ยกินฮอดลูกชายเด้ ปากแม่มาแดงปุลุยดีแท้